ตัวไหนครับ
ผมเทพนครเหรียญทองยิมครับ
เยี่ยมเลยครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบแปด
เป็นไงมาชั่งครั้งแรก
ผ่านเลยครับ
ผ่านเลยนะ คุมมากี่โลครับน้ำหนักนี้
สามครับ
สามโลนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ค่ายเทพนครครับ
อ่ะเทียบเลยนะ
ค่ายเหรียญทองยิมครับ
เหรียญทองยิมนะ อยู่ที่จังหวัด
ขอไล่สีมาครับ
อ่า อยู่ที่โคราชนะทุกวันผู้ซ้อมมีเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะอยู่นะ เก็บตัวมากี่วันครับรวมๆแล้ว
ก็เดือนหนึ่งอะครับ
เดือนหนึ่งได้นะ แล้วเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ที่นี่นะครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกครับ
ชนะใครมาจำชื่อได้ไหม
เพชรเมืองจันทร์ครับ
เพชรเมืองจันทร์นะวันนั้นน็อกเขายังไง
เตะขา
เตะขาเลย
ครับ
แล้วเราเคยมาชกที่กี่ครั้ง
น่าจะสามสามสามครั้งครับ
สามครั้งแล้วนะ ก็ไม่ไม่ห่วงเรื่องบรรยากาศแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเราเจอใครครับพรุ่งนี้
เขียดเขียดครับเขียดครับ
ลูกเขียดนะเคยเจอกับเขาไหม
อืม ยังเลยครับ
ยังไม่เคยเจอเลย เห็นเนื้อตัวรูปร่างเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ก็ อืม ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไร
ไม่เท่าไหร่นะ ก็เจอแบบนี้มาประจำเนาะ แล้วเราได้ศึกษาดูเทปได้ดูฟอร์มเขามายัง
ใช่ครับ ยัง ยังเลยครับ
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดีไม่ได้ดูมาเลย
ต่อยตามสไตล์ของผมเลยครับ
ต่อยตามสไตล์นะ ก็หายห่วง
ใช่ครับ
บูไหมสไตล์เรา
ก็บู๊ครับ
บูเลยนะเอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเก้าครับ
คนจังหวัดอะไร
นครราชสีมา
ครับ ไปปล่อยกิโลแล้ว
ก็ไปสามครับ
ห้าไปปล่อยเท่าไหร่นะ
ไปห้าสิบหก
ห้าสิบหกนะ พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ก็มวยบู๊ครับ
มวยบูนะอ่ะซ้ายหรือขวา
แล้วเดินเลยครับ ซ้ายครับ
อ่า เรายืนกาดซ้ายใช่ไหมกาดซ้ายหรือขวา
ขวา ขวา ขวาครับ
ขวานะ เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ด
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณกี่ไฟต์แล้ว
ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบกว่าไฟต์นะอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับต้นนะครับ ชื่อ
ลูกเขียดเพชรปตอครับ
ครับผมวันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ก็ร้อยสิบเจ็ดครับ
อ่าร้อยสิบเจ็ด
ก็ต่อยร้อยสิบแปดปอนด์ครับ
อ่า ก็มาเท่ากับเขาเลย
ครับ
มาขาดพอเท่ากันเลย
ครับผม
แล้วเราคุมมากี่โลร้อยสิบแปดตอนนี้
ประมาณสามสี่โลได้ครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ไอ้ค่ายมวยเจ็ดก้อนเกรียงไกรครับ
อืมเกตกล้องเกณฑ์ไกลนะอยู่แถวไหน
ครับ อยู่พหลโยธินสามห้า
ก็คือแถวรัชโยธินเนี่ยเนาะ
ครับ
ครูบังผู้ซ้อมมีใครบ้างอยู่ที่นี่
ก็มีพี่แซนสิริมรัตนบัณฑิตแล้วก็น้องอยู่ที่ค่ายด้วยครับ
อืม ครับผมเราเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ
ครับผมแล้วเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนเนี่ย
อยู่อ้อมน้อยครับ
อ่า เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะมาครับ
ชนะใครจำได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
อืมพายงาม
ใช่ครับ
เอ้ยเป็นนั้นเป็นน็อกเขายังไงอะ
ก็ศอกครับ
ศอกเลย
ครับ
แล้วเราเคยดูฟอร์มคู่ชกเรามายัง
ก็ดูบ้างครับศึกษามาบ้างครับ
อ่าได้ดูฟอร์มเจ้าชื่ออะไรนะคู่ชกเรา
ก็ไอเทพนครครับ
เทพนครนะ
ครับ
ดูแล้วเขามีอะไรบ้าง
ก็มีลูกดุดันบ้างครับ
อ่า
มีหมัด หมัดมีเตะด้วยครับ
เจอมวยอาวุธแรงเปิดเกมนี้เราวางเกมวางแผนไงอะ
ก็ดูบนเวทีครับ
อ่า ก็คิดว่าเอาอยู่
ครับ ก็น่าเอาอยู่ได้ครับ
อ่า เรา อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบห้าปีครับ
คนจังหวัด
อุดรธานีครับ
ไปปล่อยกี่โลแล้วครับ
ประมาณห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดได้ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ประมาณมวยฝีมือครับ
อ่าถ้าซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบแปดครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณสามสิบสี่ไฟครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับขอฝากเออพี่น้องชาวอุดรนะครับก็คอยช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ